และนี่คือหลักการ สี่ ซี ที่โค้ชฟุตบอลควรปลูกฝังเยาวชน มีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันครับ ข้อที่ หนึ่ง creativity หรือว่าความคิดสร้างสรรค์ อย่างที่เราทราบกันดีว่าฟุตบอลเป็นกีฬาที่ต้องตัดสินใจแบบเรียลไทม์และผู้เล่นที่มีความคิดสร้างสรรค์มักจะสร้างความแตกต่างในเกมได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆ ควรได้รับการส่งเสริมที่จะทดลองสิ่งใหม่ๆ ไม่ยึดติดอยู่กับกรอบเดิมๆ และกล้าลงมือทำโดยที่ไม่กลัวข้อผิดพลาดครับ ข้อที่ สอง คือเรื่องของ confidence หรือว่าความมั่นใจ สำหรับผมเนี่ยผมเชื่อว่าความมั่นใจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เด็กกล้าเล่นกล้าตัดสินใจและไม่กลัวข้อผิดพลาดครับ การที่มีความมั่นใจจะช่วยให้พวกเขาเนี่ยแสดงถึงศักยภาพที่สูงสุดออกมาได้อย่างเต็มเปี่ยม ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันกดดันมากแค่ไหนก็ตาม ข้อที่ สาม คือ commitment หรือว่าความมุ่งมั่น ผมเชื่อว่าไม่มีนักเตะคนไหนที่ประสบความสำเร็จโดยปราศจากความพยายาม เพราะฉะนั้นความมุ่งมั่นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็ก เพื่อให้พวกเขาเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ แต่ต้องแลกมาด้วยความพยายามและความสม่ำเสมอในการฝึกซ้อม ข้อที่ สี่ คือ communication หรือว่าการสื่อสารครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าฟุตบอลเป็นกีฬาประเภททีม การสื่อสารที่ดีเนี่ยจะช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยทำงานกับเพื่อนร่วมทีมหรือว่าผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เข้าใจความคิดของเพื่อนร่วมทีม และสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้ โดยคำแนะนำของผมนะครับก็คือกระตุ้นให้เด็กเนี่ยได้พูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดทั้งในและนอกสนามครับ อย่างที่ สอง เลยคือโค้ชต้องสอนวิธีการสื่อสารในเกม เช่น การเรียกบอล การทำท่าทางต่างๆ หรือว่าการให้สัญญาณกับเพื่อนร่วมทีมครับ สาม ก็คือบรรยากาศในการฝึกซ้อมเนี่ยสำคัญมาก ต้องสร้างบรรยากาศในการฝึกซ้อมให้เด็กเนี่ยได้กล้าแสดงความคิดเห็น ได้รับฟังความคิดของผู้อื่นครับ เพราะว่าฟุตบอลเยาวชน เราไม่ได้แค่สร้างนักฟุตบอล แต่เราสร้างคนครับผม ส่วนไมโครโฟนที่ผมกำลังใช้อยู่ณตอนนี้คือไมโครโฟนรุ่น Saramonic Mix นะครับ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซาลามอนิกทีเอช ดอท คอม หรือว่า Facebook Saramonic Thailand ได้เลยครับ